กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับ เป็นเช้าของวันที่ 17 นะครับ ธันวาคมครับ 2567เมื่อวานนี้นะครับ แนวทางรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ ปรากฏว่าแนวทางนะครับ น่าเสียดายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ตามที่แอดวิไลสรุปไปนะครับ มาอันดับหนึ่งจะเป็น 53 83 นะครับ แนวทางเมื่อวานนี้นะครับ แนวทางที่แตกนะครับก็คือ 863 แต้มเดียวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่แต้มเดียว 53 กับ 63 นะครับ แต้มเดียว น่าเสียดาย ครับเมื่อวานนี้ถ้าแตก 53ได้เฮกันสนั่นช่องแบบ เข้าหลายสำนักเป็นประวัติศาสตร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าชนกันที่ 53 นี่บ่ธรรมดา หลายสำนักแห้งนะครับ แล้วก็ 93 83 94 นะครับถ้าออก ในม้วนตัวเลขชุดนี้นะครับ บอกเลยว่าช่องวิไลแตกแน่นอนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่สนั่นเลย ครับ FC ก็คอมเมนต์มาหลายนะครับ ว่าโอ้ย คุณพ่อวิไลเอ้ยแต้มเดียว หนีไปไกลๆกับบ่ว่าดอกนะครับ อันนี้หนีแค่แต้มเดียวนะครับ ก็คือ นะครับสรุปมาอันดับหนึ่งก็คือ53กับ 83นะครับ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางที่แตกก็คือ 863นะครับ ล่าง 21อาจังได้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานเมื่อวานนี้นะครับจังได้ก็ขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่ง ครับสำหรับ FC ท่านใดที่บ่โชคบ่หมานนะครับเฮากับบ่ว่ากันนะครับ วันที่2ก็คือปีหน้าเฮาตามกันต่อ นะครับ ปีหน้าตามกันต่อวันที่2นะครับแนวทางงวดนี้ นะครับ2 มกราคม 2567ครับเช้านี้เช้าของวันที่ 17 ธันวาคมครับ 2567 สำนักแรกที่ส่งมานะครับ มาแล้วนะครับเซียนลำห้วยตึงหลังจากแตก 63 ตรงๆนะครับเซียนลำห้วยตึง นะครับมาก่อนมุงครับงวดนี้ งวดประจำวันที่ 2 มกราคมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยอยู่นี่นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางเซียนลำห้วยตึง จังใดกะบว่ากันนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา ครับสำหรับเลขดับนะครับที่ทางช่องเฮาติดตามอยู่3สำนัก ถือว่าดับอยู่เบิดทั้ง3สำนักนะครับ นั่นก็คือพ่อกล้วยนะครับเอาอยู่นะครับ สำหรับพ่อกล้วยนะครับก็เอาอยู่ไม่มี21นะครับ เซียนดื้อด้านก็เอาอยู่นะครับแล้วก็แม่นิดกทมก็เอาอยู่สุดประหยัดต้นทุน นะครับ จังไดเฮาก็รอติดตามกันต่อไปนะครับดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาบ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจ ในโชคชะตาวาสนาของคนเฮาไผมั่นนะครับมาบ่พร้อมกัน ต้องมีสักวันนะครับที่จะเป็นของเฮานะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับแอดวีได้จะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเซียนลำห้วยตึงครับงวดประจำวันที่2มกราคมครับ ครับคุณพ่อคุณแม่ก่อนจะไปเบิ่ง งวดประจำวันที่2นะครับของเซียนลำห้วยตึง เฮามาเบิ่งของเก่าเมื่อวานนี้นะครับ แอดวิไลนะครับสรุปให้นะครับเซียนลำห้วยตึงนะครับก็คือ สรุปให้วันที่5นะครับ ถือว่ามาคลิปเดียวเพิ่นสรุปเลยนะครับตั้งแต่วันที่5หลังรัฐบาลประกาศผลงวดวันที่1ธันวาคมนะครับได้4วัน วันที่5เพิ่นสรุปมาเลยเซียนลำห้วยตึงมาคลิปเดียวจบครับงวดที่ผ่านมานะครับมาคลิปเดียวจบ เลขวิ่งครับวิ่งมา2 3กับ2บนล่าง3อยู่บนนะครับ63แตกตรงๆนะครับ63แตกตรงๆล่างแตก21ปรากฏว่าเลขวิ่งนี่มาทั้ง2นะครับ บนแตก63เข้าตัวเน้นเลยนะครับ63แล้วก็21ล่างนะครับปรากฏว่า2ลงล่างเพราะว่าแนวทางของเซียนลำห้วยตึงเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีเสียงโลดแทรกแน่นะครับเพราะว่าเพิ่น บ้านข้างๆนะครับเพิ่นขนดิน ถมทีนะครับจะมีเสียงรถแทรกแน่ก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาของเซียนลำห้วยตึงก็คืองวดมือว่านนี้เองนะครับใหม่ๆสดๆกัน เดี๋ยวทางเอฟวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่2มกราคมนะครับถือว่ามาเป็นสำนักแรกนะครับ เซียนลำห้วยตึงนะครับ เอาครับมาเบิ่งกันเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เลขวิ่งนะครับ เซียนลำห้วยตึงนะครับเลขวิ่ง เซียนลำห้วยตึงจะเป็นสูตรมัดรวมเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะครับ วิ่งมาที่3กับ6อ้าวคือวางสันนอ FC 6ยังสิอยู่อีกอยู่บ่นะครับ ถือว่างวดนี้จะเป็นงวดเป็นปีใหม่นะครับเป็นปี68นะครับคุณพ่อคุณแม่ วันที่2มกราคม68นะครับ แนวทางเป็นสูตรมัดรวม ครับบนบวกล่าง ครับมาสำนักแรกเลยสำหรับเซียนลำห้วยตึง ครับน่าเสียดายคนนอนทุ่งนะครับงวดวันที่1สัญจรเชียงใหม่มาแตก นะครับมาสะดุดอีกนะครับสำหรับเซียนลำ สำหรับคนนอนทุ่งนะครับมาสะดุดอีกนะครับ ถ้าแตก53นะครับบ่มีหม่องอยู่เลยนะครับทางช่องวิไลเฮานะครับ53 83 93นี่ถือว่าสนั่นแน่นอนเลย นะครับชนกันหลายสำนักแห้งนะครับ เอาครับจับคู่นะครับจับคู่คือ36ครับคู่แรก34 30 86 64 67เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ต่อไปครับ31ต่อไปครับ14ต่อไปครับคือ9 93ครับ93มี9ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่มี9ชุดเหมือนเดิม เอาครับมือนี่ คือเกาเซียนลำห้วยตึงว่าขอมาคลิปเดียวจบงวดวันที่2มกราคม2568นะครับ ก็คือเพิ่นจะเน้นย้ำให้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ จะเน้นย้ำให้เลยครับเอาแคปหน้าจอกันเอามาเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับคุณพ่อคุณแม่ คู่แรกครับ วงกลมไปที่ เดี๋ยวลืมเปลี่ยนปากกานะครับ30ครับคู่แรก30คู่ที่2ครับ86คู่ที่3ครับ67 3คู่นะครับ มีตัวรองนะครับตัวรองคือ31 นี่คือตัวรองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ รอง 31 นะครับ นี่เป็นตัวเลขแนวทางครับเซียนลำห้วยตึง ถือว่าสรุปเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่สรุปวันที่2แอดวิไลจะลงวันที่ให้พร้อม สรุปวันที่2จะได้วันที่ 17โอ้แอดวิไลก็ได้ นะครับ สรุปวันที่ 17 ครับมื้อนี้17 ธันวาคม 67ถือว่าสรุปมาเลยนะครับ มาคลิปเดียวจบ จังใด ใกล้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดวิไลจะเอามาสรุปร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งกันลืม นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้ แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่รวมกันนะครับครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ กับแคปหน้าจอกันเลย สำหรับเซียนลำห้วยตึงนะครับ คุณพ่อคุณแม่สรุปเร็วห้ามลืมนะครับ เบิ่งให้ดีของเก่าของใหม่นะครับ อันนี้สรุปวันที่ 17 นะครับ ถือว่าส่งมาแล้วก็สรุปพร้อมเลยนะครับ มาเป็นสำนักแรกเซียนลำห้วยตึง ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจ เซียนลำห้วยตึงด้วยแล้วก็ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปคลิปนี้ อายุดีมีแห้งครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ